ตัวนี้นะครับก็คือเป็นรถไฟฟ้านะครับผมซึ่งปกติหลายคนก็บอกเอ๊ะสำนักแต่ง GODTOWA เนี่ยแต่งเฉพาะ ALPHARD VELLFIRE จริงๆแล้วเราก็แต่งพวกรถไฟฟ้าด้วยนะครับอย่างรถไฟฟ้าคันนี้นะครับก็เป็นรถไฟฟ้าแต่วันนี้จะมาติดบันไดไฟฟ้าครับผมที่มาแก้ปัญหาคือเวลาขึ้นลงนะครับที่รถมันค่อนข้างสูงนะครับก็มาเพิ่มบันไดไฟฟ้าเพื่อเพิ่มความสะดวกนะครับสำหรับคนสูงอายุหรือเด็กๆนะครับผมที่ต้องการขึ้นรถข้อดีก็คือ 1 เพิ่มความสะดวกสบายนะครับในเรื่องของการขึ้นลงนะครับแล้วก็ตัวบันไดไฟฟ้าเนี่ยจะมีไฟ LED นะครับเวลาตอนกลางคืนทำให้มองเห็นภาพชัดเจนมากขึ้นนะครับเวลาขึ้นลงนะครับแล้วก็ที่สำคัญมาติดบันไดไฟฟ้านะครับที่นี่นะครับก็กับรถไฟฟ้าตัวนี้นะครับต่อแบบไม่ตัดต่อสายไฟนะครับผมตรงรุ่นของ MG เลยใครที่มีรถไฟฟ้าอยู่นะครับสามารถสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้นะครับว่าเฮ้ยติดแล้วเป็นยังไงหรือต้องการคลิปวิดีโอนะครับที่เราติดตั้งไปแล้วนะครับหรือใครอยากจะเพิ่มโต๊ะทานข้าวก็ทำได้เหมือนกันนะครับจริงๆคือตอนนี้ก็ถือว่าเป็นเทรนด์ใหม่สำหรับรถไฟฟ้านะครับผมเราก็ถือว่าเราก็ไม่หยุดนิ่งนะครับเพราะว่าพวกนี้ก็คือจริงๆมันก็คือเป็นรถ MPV นะครับติดตั้งได้กันได้นะครับ MPV ก็คือเป็นรถที่ออกแบบมาใช้งานคล้ายๆรถตู้กับรถเก๋งคือถ้าเป็นรถตู้ช่วงล่างมันก็จะแข็งแล้วก็รถเก๋งเนี่ยช่วงล่างก็จะนุ่มแต่ทีนี้ MPV ก็คือทำให้รถทั้งสองอันเนี่ยมาใช้งานได้อเนกประสงค์ก็คือขับง่ายเหมือนรถเก๋งแต่นั่งสบายเหมือนรถตู้ประมาณนี้เลยครับผม